สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดจองในงาน Motor Expo เป็นวันสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มา สำหรับเว็บไซต์ Motor Expo ทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม สำหรับยอดจองวันสุดท้ายนะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติมถึง หกพัน กว่าคันเลยนะครับ แล้วก็สรุปในยอดจองของฝั่งรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน คัน ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ทางกันณ์ เรสซิ่งจะพามาไล่เรียงแต่ละยี่ห้อนะครับ ว่ายอดจองเนี่ยทั้งหมดภายในงานปีนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นจากที่ยี่ห้อแรกก็คือ Porsche Porsche มียอดจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คัน ทางด้านของ Porsche นะครับ หรือว่า Porsche มียอดจองวันสุดท้ายเข้ามาอยู่ที่ สิบเจ็ด คัน ทางด้านแบรนด์ต่อมานะครับ ก็คือ Mini Cooper Mini มียอดจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน ทางด้านของ Mini Cooper วันสุดท้ายนะครับ ยอดจองเข้ามาเพิ่มเติมอีก สิบสอง คัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือแบรนด์ Lexus Lexus มียอดจองนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คัน ทางด้านของ Lexus นะฮะ แหมต้องบอกว่าเข้ามาแซงทางโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ยี่ห้อถัดมาก็คือ เปอร์โย เปอร์โยมียอดจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คัน ทางด้านเปอร์โยนะครับ มียอดจองเพิ่มเติมเข้ามาวันสุดท้ายที่ สิบเจ็ด คัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ยี่ห้อถัดมาก็คือ Audi Audi มียอดจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คัน วันสุดท้ายทำยอดจองสูงสุดได้ถึง สี่สิบ คันเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นจะจองประมาณ สิบ คัน แต่วันสุดท้ายเยอะมาก ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ Subaru Subaru มียอดจองอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม คัน สำหรับทางด้านของ Subaru นะฮะ มียอดจองวันสุดท้ายเข้ามาถึง เก้าสิบ วัน ซึ่งต้องบอกว่าเยอะเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ สำหรับวันสุดท้าย มาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับ แบรนด์ถัดมาก็คือ Hyundai Hyundai มียอดจองอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ทางด้านของแบรนด์ Hyundai นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ขายดีมากๆนะครับ วันสุดท้ายมียอดจองเข้ามาเพิ่มเติมที่ เจ็ดสิบแปด คัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ เกียร์ เกียร์มียอดจองอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คัน ทางด้านแบรนด์เกียร์ปีนี้นะครับ ทำยอดจองยอดขายได้ถือว่าดีสุดๆเลยนะครับ ทางด้านเกียร์เนี่ยวันสุดท้ายมียอดจองเข้ามามากถึง เก้าสิบหก คัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Ford Ford มียอดจองที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คัน ทางด้านแบรนด์ Ford นะครับ วันสุดท้ายยอดพุ่งขึ้นมาถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด คันเลยนะครับ ขออภัยนะครับ สองร้อยสิบ คันนะครับ สำหรับวันสุดท้ายของทางด้านแบรนด์ Ford เนี่ย ก็ถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ ตอนนี้ทางด้านแบรนด์ Ford มีโปรโมชั่นทั่วประเทศนะครับ ทุกโชว์รูมทั่วประเทศทุกสมาชิกสามารถจะดูที่โชว์รูมใกล้บ้านก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู มียอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คัน สำหรับทางด้านของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ โอ้โห ยอดกระโดดมาพุ่งพรวดเลยนะฮะ วันสุดท้ายเกือบ ห้าร้อย คันนะฮะ ยอดจองเข้ามา วันสุดท้ายมียอดจองถึง สี่ร้อยหกสิบห้า คัน นะ ต้องบอกว่า สุดๆจริงๆนะฮะ สำหรับวันสุดท้ายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ต่อมาก็คือ Mitsubishi ทางด้านของ Mitsubishi นะครับ มียอดจองรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คัน ทางด้านของ Mitsubishi นะครับ วันสุดท้ายก็ถือว่าทำยอดจองสูงสุดได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก คัน แหมซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของแบรนด์ Mitsubishi เนี่ยยอดจองก็ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย สำหรับทางด้านของ Mitsubishi ตอนนี้โปรโมชั่น ทุกโชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับ และตัวใหม่ล่าสุดเป็นกระบะเตี้ย ทางอาซินก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งของ Mitsubishi ตอนนี้เลย ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ Mercedes-Benz มียอดจองสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คัน ทางด้านของ Mercedes-Benz นะครับ มียอดจองวันสุดท้ายเกือบ ห้าร้อย คันเลยนะฮะ ในกลุ่มรถหรูเบนซ์ขายดีที่สุดเลยตอนนี้ วันสุดท้ายของ Mercedes-Benz มียอดจองเข้ามาถึง สี่ร้อยแปดสิบหก คัน ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห เบนซ์นี่ลดราคาแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ขับได้ใช้เบนซ์นี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ เป็นมีฐานะสักนิดนึงว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่นิดนะ น่าจะเยอะเลยล่ะ ทีนี้มาถึงทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี มียอดจองที่ สองพันสามร้อยสามสิบ คัน ทางด้านของ เอ็ม จี โอ้โห ทำยอดจองวันสุดท้ายถึง หกร้อย กว่าคันเลยนะฮะ ยอดจองรวมอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ คัน สำหรับ เอ็ม จี นะฮะ วันที่ สิบสาม นะครับ คือวันสุดท้ายเนี่ย มียอดจองเพิ่มเติมเข้ามาถึง หกร้อยสามสิบแปด คัน ซึ่งต้องบอกว่าขายดีที่สุดนะฮะ ตั้งแต่เปิดงานมาในปีนี้เลยนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่ สองร้อย คัน หนึ่งร้อย คันอยู่ประมาณนี้ ในวันสุดท้ายพุ่งไปนู่นเลยนะ หกร้อย กว่าคัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา Suzuki Suzuki มียอดจองที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง คัน เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของ Suzuki แน่นอนนะครับ ทำยอดจอง อยู่ในเรียกว่า หัวตารางเลยนะครับ ยอดจองวันสุดท้ายเข้ามาก็โอ้โหถือว่าสูงนะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คัน สำหรับทางด้านของแบรนด์ Suzuki ปีนี้นะฮะ เป็นปีที่ผ่านวิกฤตโควิดมาได้นะครับ โดยที่เป็นบวกนะครับ คือขายแล้วก็ไม่ยอดไม่ตกไม่ขาดทุนนะฮะ ก็มีไม่กี่แบรนด์นะครับที่ผ่าวิกฤตโควิดมาได้ Suzuki เป็นแบรนด์หนึ่งในนั้นนะฮะ ก็ต้อง ยินดีด้วยนะครับสำหรับ Suzuki ทีนี้มาถึงยี่ห้อถัดมานะครับ ก็คือ Nissan Nissan มียอดจองที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก คัน ต้องบอกว่าแซงทางโค้งอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เข้ามาที่อันดับ ห้า เลยนะฮะ พุ่งพรวดในวันสุดท้าย สำหรับทางด้านของนิสสันนะครับ นิสสันวันสุดท้ายเนี่ย โอ้โห ยอดจองพุ่งไปถึง ห้าร้อยหกสิบ คันเลยนะครับ ทางด้านของแบรนด์นิสสันเองตอนนี้ก็เดาไม่ยากนะครับ ก็ต้องเป็นนิสสันนาวาร่าตัวใหม่แน่นอนนะครับ ที่มียอดจองสูงสุด เดี๋ยววันหลังกันเรสซิ่งจะพามาดูนะครับ ทางด้านของยอดจองของกระบะ นิสสันนาวาร่านะครับ พร้อมที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์สามหรือยัง หรือว่าอาจจะทะลุไปเป็นเบอร์สอง แต่ว่าน่าจะไม่ถึงนะฮะ ก็ต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ อีซูซุ อีซูซุมียอดจองมากถึงนะครับ สามพัน กับอีก เจ็ดสิบหก คัน ทางด้านของแบรนด์ อีซูซุนะฮะ ในวันที่ สิบสาม เนี่ยเขามียอดจองเพิ่มเข้ามานะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด คัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาจองอยู่ประมาณนี้แทบทุกวันนะครับ จะเยอะที่สุดนะเยอะวันที่ห้านะครับของ อีซูซุ วันที่ห้าโอ้โหเกือบห้าร้อยคันเลยนะฮะ แต่สำหรับ อีซูซุ ตอนนี้นะครับ คาดการณ์ได้ตรงนี้เลยนะว่าทางด้านของแบรนด์กระบะ อีซูซุ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดประเทศไทยเรียบร้อยของปีนี้นะครับ ต้องรอดูยอดอีกเดือนสองเดือนนะเนาะ แต่น่าจะไม่มีอะไรผิดไปจากนี้นะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมา อีซูซุ ขายไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะฮะ ต้องบอกว่าโหขายดีจริงๆ ตัวหน้าใหม่นี้นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ยี่ห้อถัดมาก็คือแบรนด์ Mazda Mazda มียอดจองมากถึง สี่พันสิบแปด คันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Mazda นะฮะ โอ้โห ยอดจองขึ้นมาวันสุดท้ายที่ หกร้อยหกสิบหก คัน อันนี้ขายแบบที่มีรถเก๋งกับรถอเนกประสงค์เท่านั้นนะครับ ปีนี้กระบะเนี่ยต้องยังไม่มีเนาะ บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่นะครับ มีอาจจะเป็นตัวเก่า แต่พูดถึงถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่เข้ามาเสริมอีกสักนิดนะครับ น่าสนใจมากๆสำหรับ บี ที ห้าสิบ คาดว่าเร็วๆนี้นะฮะ จะได้เห็นกระบะของทาง Mazda ด้วย ติดตามชมนะครับ ทีนี้มาถึงทางด้านของยี่ห้อถัดมานะฮะ ก็คือทางด้านแบรนด์ Honda Honda มียอดจองที่ สี่พันห้าร้อย กับอีก แปด คัน ซึ่งต้องบอกว่าทางด้าน Mazda นะครับกับทาง Honda เนี่ยวันสุดท้ายหูยอดจองเนี่ยหกร้อยกว่าคันทั้งคู่เลยนะฮะ ทางด้าน Honda ก็หกร้อยกว่าคันนะครับหกร้อยหกสิบสี่คัน ต้องบอกว่าเยอะจริงๆสำหรับแบรนด์ Honda นะครับ ทางด้าน Honda ตอนนี้มีตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นกลุ่มรถ Honda City นะครับเป็น อี เอช อี วี แล้วก็มี Honda City ตัว Hatchback ที่เป็นห้าประตู ถือว่าน่าสนใจที่สุดของบูธ Honda ปีนี้แน่นอนนะครับแต่ต้องรอดูว่าตัวเลขของทาง Eco Car เนี่ยผมว่าขึ้นมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับ Honda City เพราะตอนนี้มีสองตัวถังแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงอันดับหนึ่งนะครับยอดจองสูงสุดภายในงานก็คือ Toyota Toyota มียอดจองถึง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คัน ในวันสุดท้ายนะครับ Toyota เนี่ยโกยยอดขายระดับพันคันเลยนะฮะ วันนี้คือพุ่งปรี๊ดขึ้นมาวันเดียวเลยนะฮะ หนึ่งพัน กับอีกสิบหกคัน ทางด้านของแบรนด์ Toyota นะครับต้องบอกว่าเป็นลูกพี่ใหญ่แน่นอนนะครับภายในงานเพราะว่า โปรโมชั่นเพียบเลยนะฮะแล้วรุ่นมีแต่รุ่นน่าสนใจทั้งนั้น ยอดขายระดับ ห้าพัน กว่าคันนี้นะฮะต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ Toyota ยังถือว่าพึ่งพาอาศัยได้อยู่นะฮะทำให้ตลาดวงการยานยนต์บ้านเรายังดูสดใสอยู่นะครับในช่วงปลายปี สำหรับนี้ก็เป็นยอดจองทั้งหมดนะครับภายในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นะครับต้องบอกว่าก็ ก็ถือว่าเยอะถ้ามองดูในแง่วิกฤตนี้นะครับรวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คัน แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าปีที่แล้วมากนะครับ เดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งจะพามาไล่เรียงวันหลังนะครับว่าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันแค่ไหนนะครับ ไงขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ